เป็นจังได๋ล่ะราตรีเอ้ยพอสาเออเป็นจังได๋ล่ะบักลาให้เก่งอยู่บ่
เป็นจั่งใดล่ะราตรีเอ้ย
เป็นจังไดล่ะลาตีเอ้ย
เออเป็นจั่งใดล่ะบักหลาหั่นให้เก่งอยู่บ่
เออเป็นจังไดล่ะบักลาหั่นให้เก่งอยู่บ่
ก็คือกันกับห้องอาแหละแต่ว่าเขาไปเสียบแทนที่เขาไปฟังจากไร่เก่า ให้เขาพากจากไร่เก่าเห็นบ่ เห็นบ่เขาใส่น่ะ
ให้อยู่ดอกอันพ่อใหญ่สาเราพากง่ายอยู่
นั่นบ่เป็นความจริงอยู่บ่
ไม่ใช่
อาจจะเป็นเจ้า
สั้นหัวเลย แต่ว่าตัดได้เลยเดี๋ยวตัดแล้วตัดร่างตัดยังได้เดี๋ยวบ่
เออตัดได้ตัดได้แล้วเก่งแล้ว
มาเมื่อแรกก็ตัดได้เลยเด้
จังไดล่ะลาตีเอ้ย มื้อนี้พ่อใหญ่สาก็มีคิวพากย์อีกแล้วครับพี่น้องครับ เป็นจังไดล่ะบักลาหั่น
Season 5นี่พ่อใหญ่สาเป็นพระเอกเด้
ให้เก่งอยู่บ่
ให้เบิดคืนนั่นแหล้วพอ
บักคือมาอันดับหนึ่งเนาะ
ซีซั่น 5ครับ
ให้รู้ มันจังแข็งแรงตัว
มีคนโหวตเข้ามาครับบ่าวกึมมาอันดับหนึ่ง <laughs> อยากเห็นหน้าบ่าวกึมบ่ครับเดี๋ยวหันไปให้เบิ่งกันนะหันไปให้เบิ่งบ่าวกึมกันนะ
โอ้
เห็นบ่พี่น้องเห็นอยู่บ่
ให้รู้นั่นล่ะมันจังแข็งแรงตัว เฮ็ดหยังอีมัน
โอ้พี่น้องหลายคนนี่อยากเห็นหน้าบ่าวกึมนะ
โอ้
ให้เห็นแล้วคือสิสมใจแหละเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะอย่าถามอีกเด้อบัดนี้
เอามา
ฮะ
โอ้ให้รู้นั่นล่ะมันจังแข็งแรงตัวเฮ็ดหยังอีมัน
โอ้ให้ดูดูหั่นล่ะมันจังแข็งแรงตัว เฮ็ดอิหยังล่ะอีนวล
โอ้ยคักเนาะผู้ค้ำหมอกำแหมจะแม่นหลายคน
โอ้ยคักเนาะ
โอ้ยคักเนาะ ผู้ค้ำหมอก ผู้ค้ำหยังก็
หมอกำแหม
หมอกำผู้ค้ำหมอกำแหม ก็จังแม่นหลายคน
จะแม่นหลายคนถึงยายวันถึงอีนวลมันย่ามอยู่ไฟครบเดือนหนึงแล้วสิสมมาไผแน่นอบัดนี้เนาะ
ทั้งยายวันทั้งอีนวล
ถึงยายวันถึงอีนวล ว้าย
จังบักแก้ว
ถึงบักแก้ว
ย่ามอยู่กำ
พยายาม
ครบเดือนหนึงแล้ว
พยายามออกฟืนออกไฟแล้วพยายามออกฟืนออกไฟแล้วสิไปสิสมมาไปเนาะบัดนี้เนาะราตรีเอ้ย
บัดยามออกฟืนออกไฟแล้วสิสมพระสิสมมาเนาะ
มา
บัดยามออกฟืนออกไฟแล้วสิสมมาไผแน่นอลาตีเอ้ย <laughs> หลายคนแท้
ไปเอาโบกโบกมาสั่น แต่ไม่ต้องเล่นโบกเล่นอันนี้เป็นหมู่กันเป็นหมู่แม่ลูกอ่อนเด้
<laughs>
มันต้องอยู่24 ชั่วโมงเลย
โอ้ยแวะมากินน้ำฮ้อนน้ำจืดๆนี่ละ
ยายวัน ถึงอีนวล ย่ามอยู่ไฟครบเดือนหนึงแล้วสิสมมาไผแน่นอบัดนี้เนาะ
<laughs> เปลืองแต่น้ำฮ้อนแหละ
นั่นต้มไก่อันแล้วลาตี
มันหอมดีนี่แหละ
ต้มไก่แล้วลาตี
ต้มไก่ให้แล้วลาตี
อย่าง
ปลาแก้วต้มไก่สู้กินสองตัวพุ่นตัวแม่นหยังมึงอยากบ่เอาอยู่บ่กูสิตักมาให้โอ้ยกินบ่ได้ล่ะเนาะ
พระแก้วต้มสู้กินสองตัวตัวมึงถามมาหยังมึงอยากบ่เอาบ่กูจะตักมาให้
บักแก้วต้มสู้กินสองโตคนตัว มึงถามให้หยัง อยากบ่ เอาบ่เอาบ่เดี๋ยวกูตักมาให้
เห็น character บ่สั้น อันนี้ character ได้บ่เนี่ยอันนี้คือ character ได้บ่เนี่ย คือตัวละครจริง
พรสวรรค์เนาะ
มดตามันว่าสิไปหาตะโดดแล้วมดตานั่น
มันก็ โอเคเด้อล่ะ
นั่นบ่
สนใจอยู่แล้วก็ เขียนเรื่องแล้วก็ให้มันอ่านลง YouTube แหมใส่ดนตรีเลยสิสอนมันใส่ดนตรีใส่หยังจังซี้อ่านเรื่องลง YouTube
ดีสิตายต้นทุนดีสิตายมีคนเฮ็ดได้เบิ่ง
โอ้ให้ดูๆหั่นล่ะมันจังแข็งแรงตัว
ให้ดูๆหั่นล่ะมันจังแข็งแรงตัวเฮ็ดอีหยังล่ะอีนวล
มึงเฮ็ดหยัง หนึ่งเขาได้ละพ่อโอ
โอ้้
ยคักเนาะผู้ค้ำหมอกำแหม
ยคักเนาะผู้ค้ำหม้อกับ
จะแม่นหลายคนทั้งยายวัน
ผู้ค้ำหม้อกำแหมก็จังแม่นหลายคน
ทั้งยายนวล
ต้องถึงบ่เราแถบเขียวๆนั่น
เดี๋ยว
ต้องพามาสุดบ่แล้ว
ผู้ค้ำหม้อกำแหม กำแหมก็จังแม่นหลายคน
ทั้งยายนวล
ถึงยายวันถึงอีนวลว่าถึงบักแก้วบัดยาม ออกฟืนออกไฟแล้วสิสมมา
พากันได้หยังกินแน่ล่ะพ่ออยู่ข้างนอกนั่น
บัดยามออกฟืนออกไฟแล้วสิสมมาไผแน่นอลาตีเอ้ย
ต้มไก่อันแล้วลาตี โอ้
เสียงหัวมานำ
โอ้ได้ซื้อแล้วบ่น้อ
อืม
<laughs> บักแต้ว
<laughs> เดี๋ยวแต่บักเตี้ยวล้างตา
<laughs> ว่าจังไดแต้วหลานตา เอ้มาหน่อยมาหน่อย
บักเตี้ยว
<laughs> หยอก
พี่จังเออแต่บักเตี้ยวบักเตี้ยว
นอกนั่นต้มไก่อันแล้วลาตี
ต้มไก่ให้แล้วลาตีบักแก้วต้มสู้กินสองโต บักแก้วต้มสู้กินสองโตถามให้หยังอยากบ่เอาบ่เอาบ่เดี๋ยวกูตักมาให้
แก้วต้มไก่สู่กินสองตัวพุ่นตัวแม่นหยังมึงอยากบ่ โอ้ยกินบ่ได้ละเนาะ <laughs> กูว่าแล้วว่าออกลูกไม่อยู่กับมันก็จังซี่แล้ว
เอาละตีออกเอาละตีออกนะ
<laughs> กูว่าแล้ว ออกลูกไม่อยู่กับมันก็จังซี่ล่ะ ขาล่ำในจักหน่อยอ่ะตัวมันจังมีน้ำนมให้ลูก
จังซี่แล้วราตรีเอ้ยกินอิหยังก็กินบ่ได้เด้แต่พ่อแต่แม่เฮาก็คือกัน
กระลำเนี่ยจะได้เช่นก็ได้ขนาด กระลำเนี่ยจะได้ละ
ก็ขาล่ำแน่จักหน่อยหั่นล่ะแต่พ่อแต่แม่เฮาก็เป็นจังซี่ล่ะเอาก็เป็นจังซี่เด้มันสิละอีกสองละเนี่ย
แต่ตัวแต่พ่อกับแม่เขาก็เป็นจังซี่ตัว
แต่พ่อแต่แม่เฮาก็เป็นจังซี่ตัว
บ่แม่นแต่พ่อแต่แม่เฮา อันเพิ่นออกลูกแต่พ่อแต่แม่เฮาเพิ่นออกเพิ่นเลี้ยงเฮาก็เป็นจังซี่ล่ะก็เป็นจังซี่ตัว
แต่พ่อแต่แม่เฮาเพิ่นเลี้ยงเฮาก็เป็นจังซี่ตัว คือสิมีหลายแต่
แล้วตัวเลยที่ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็เฮ็ดจังซี่ล่ะเพิ่นเลี้ยงเฮานั่น
เออคืออันนี้ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็เฮ็ดจังซี่ล่ะเพิ่นเลี้ยงเฮานั่น หน้าเหลืองเอิมเติมพุ่นตัว
ราตรีเอ้ยกินอิหยังก็กินบ่ได้เด้แต่พ่อแต่แม่เฮาก็คือกันออกลูกยามใดนั่นได้กินแต่ข้าวใบเกลือเนาะ
กินแต่ข้าวบายเกีย
ออกลูกยามใดได้กินแต่ข้าวบายเกลือเนาะ
ออกลูกยามใดได้กินแต่ข้าวบายเกลือเนาะ เว้ามาก็เป็นตาลิ้นโตนอยู่ได้
จักหน่อยพุ่นล่ะลูกแข็งแรงพุ่นล่ะอดเอาเด้อกูสิกินเพื่อดอก
จักหน่อยพุ่นละ ลูกแข็งแรงพุ่นเดี๋ยวกูสิกินเพื่อดอก <laughs> อดเอาอดเอา
อดเอาเด้อ
ตกลงเอาซื้อได้ล่ะซื้อบักลาเนี่ยซื้อแต้วแม่นบ่
ตกลงเอาซื้อใดล่ะ
เออตกลงเอาซื้อได้ล่ะซื้อบักลานี่ ซื้อแต้วแม่นบ่
เอาบักแต้วได้แต้ว
โอ้ยแต้วหลานตา
โอ้ยแต้วโอ้แต้วหลานตาสา
โอ้ยแต้วหลานตาสา <laughs> ห่วย ชื่อแต้วจังได๋ <laughs> คือบ่ม่วนแต่ที่
พ่อใหญ่สาตั้งชื่อให้เนาะ
โอ้ยอย่าว่าท้อแต้ว
เอาสรุปแล้วเอาบักแต้วอะละ
โอ้ยยังบ่ได้ซื้ออยู่ ยังบ่ได้ซื้อไปให้หลวงพ่อเด้อเราตั้งโอ้ยม่วนคือหยังนี่ออกลูกไม่อยู่กับ
อยากให้มีออ่างมีสระอุมีสอเสือนะติมักอสุจิ
โอ้ย บ่เห็นบ่บักจังซี่ล่ะบ่เห็นบ่บักเอ็นน่ะกัน หลวงตาตัวตั้งให้
โอ้ยตุ้ย
ซื้อม่วนคือหยังนี่
เอ็นสัก
เอ็นชัก แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็เฮ็ดจังซี่ล่ะเพิ่นเลี้ยงเฮาน่ะ
จักหน่อยพุ่น
ยามใดได้กินแต่ข้าวบายเกลือเนาะ จักหน่อย
ตกลง
น้อยพุ้นละ ลูกแข็งแรงพุ้น เดี๋ยวกูสิกินเผื่อดอก <laughs> อดเอา อดเอา โอ้ย แต้วหลานตา <laughs> โอ้
ตกลงเอาซื่อใดล่ะ ซื่อบักหล่าเนี่ย ซื่อแต้วแม่นบ่
ก็ลบออก เอาไปเด้อ ตกลงเอาซื่อใดล่ะ
ตกลงเอาซื่อใดล่ะ ซื่อบักหล่านี่
ซื่อแต้วแม่นบ่
ซื่อแต้วแม่นบ่ ผู้ชายหยังมาซื่อแต้ววะ โอ้ย อันนี้บ่แต้วจ๋าน่ะ
มันใหญ่มากมันก็สิ มันจะสั่ง มันจะอยากเออ เรื่องแต้ว
ตกลงเอาซื่อใดล่ะ ซื่อบักหล่านี่ แต้วแม่นบ่ ซื่อแต้วแม่นบ่ โอ้ย แต้วหลานตา โอ้ย
โอ้ย ซื่อแต้วพะนะ
โอ้ย แต้วหลานตาสา
โอ้ย ซื่อแต้วพะนะ เอ้า กูได้เป็นคนตั้งนั่นน่ะ ม่วนได้ล่ะ สูคือบ่เอาโลด
เขามันจะเผาอยู่
เอ้า กูได้เป็นผู้ตั้งน่ะ คือบ่เอาโลด ม่วนแท้ได้ จังสิคุ้มเขาเอาอยู่
แต่ว่าซื่อพ่อใหญ่หาญตั้งก็ม่วนอยู่ดอกว่า บักป้านว่าติ
แต่ว่าซื่อพ่อใหญ่มันตั้งให้ก็ม่วนอยู่ดอกว่า
แต่ว่าซื่อพ่อใหญ่มันตั้งให้ก็ม่วนอยู่ดอกว่า บักป้านว่าติ
เอายายนี่คือถามว่าซื่อหยัง ต้องให้ยายตีบอกก่อนบ่นี่
บ่แม่น อันซีนอันสิมาก่อน โอ้ย เดี๋ยวเด้อ บ่ อันพ่อใหญ่สารน่ะมาหาพ่อใหญ่หาญแล้ว
อืม
หาพ่อใหญ่หาญแล้วก็จังอัน จังเอามาหาอีราตรี ซีนผลมีแล้ว
ติ ป้านฝาย ซื่อมันก็ใหญ่ บักป้านว่าติ บักป้านฝาย ซื่อมันก็ใหญ่คักแต่ว่า คือเป็นตาได้เวียกได้งานแท้
ป้านว่าติ
บักป้านว่าติ ป้านฝาย โอ้ ซื่อมันคือใหญ่แท้วะ เออ เป็นตาได้เวียกได้งาน เออ เป็นตาได้เวียกได้งานอยู่เด้ล่ะ
เวียกได้งานแท้ ป้านฝายว่านี่แหม แต่ป้านคันแท้นาก็เมื่อยพอแฮงแล้ว กูเห็นแต่พ่อใหญ่มึงดอก ป้านฝายอยู่นา
ป้านฝายว่านี่แหม แต่ป้านคันแท้นาก็เมื่อยพอแฮงแล้ว กูเห็นแต่พ่อใหญ่มึงดอก ป้านฝายอยู่นาหั่น
ป้านฝายอยู่นา น้ำห้วยแคนลงมากุดแคน ก็มาคาอยู่ฝายนาลาวเนาะ
แคนลงมากุดแคน
น้ำห้วยแคนลงมากุดแคน ก็มาค้างอยู่นาลาวหั่นเนาะ
ก็มาคาอยู่ฝายนาลาวหั่นเนาะ
น้ำห้วยแคนลงมากุดแคนก็มาคาอยู่ฝายนาลาวหั้นเนาะ
น้ำห้วยแคนลงมากุดแคนเนาะ แม่นบ่ น้ำห้วยแคนลงมากุดแคนก็มาคาอยู่ฝายนาลาวหั่นเว้ย
อันเนาะ
อันเนาะ
โอ้ หั่นเนาะ
โดย เห็นไหม
น้ำห้วยแคนลงมากุดแคนก็มาคาอยู่ฝายนาลาวหั่นเนาะ
ยามแล้ง ยามแล้งนั่น
มากุดแคนก็มาคาอยู่ฝายนาลาวเนาะ ฝายหน่วยนั่นลาวบักจกปั้น บ่แม่น 3 เดือนหมดบ่จั่งแล้ว
เดี๋ยวๆ ยามแล้งปูปลานาน้ำก็บ่อึดกิน
ยามแล้งปูปลานาน้ำก็บ่อึดกิน ฝายหน่วยนั่นบ่แม่นห้วย ลาวปั้นอยู่ 3-4 เดือนพุ้นบ่ ซั่วสิแล้ว
ฝายห้วยแคน คนที่ปั้นฝายได้นี่ ฝายหน่วยนั่นลาวบักจกปั้น บ่แม่น 3 เดือนหมดบ่จั่งแล้ว มีหม่องเดียวฝายห้วยแคน คนที่ปั้นฝายได้นี่ บ่แม่นคนธรรมดาเด้ ราตรีเอ้ย
มีหม่องเดียว ฝายห้วยแคน
มีหม่องเดียวเด้ มีหม่องเดียวเด้ ฝายห้วยแคน
มีหม่องเดียวนี่ล่ะ ฝายบ้านห้วยแคน
มีหม่องเดียวนี่ล่ะ ฝายบ้านห้วยแคน คนที่ปั้นฝายได้ ห้วย บ่แม่นธรรมดาเด้อ
ความพยายามเติบ บ่แม่นคนธรรมดาเด้ ราตรีเอ้ย เป็นคนที่มีความพยายามเติบเด้ ฟังไปฟังมากูละมักนำกะจั่งว่า
เป็นคนที่มีความพยายามเติบเด้
เป็นคนที่มีความพยายามเติบเด้ เออ ฟังแล้วกูก็มักนำลาวอยู่เว้ย ซื่อนี่
มากูละมักนำกะจั่งว่า บักป้าน บักป้านฝายว่าติ
บักป้าน บักป้านฝายว่าติ
ซื่อเป็นแต่เจ้าชู้เนาะ
มีหยังซื่อป้าน ป้านก็บ่ได้มาซื่อ คือจั่งสมัยเก่า ซื่อสมัยใหม่เนาะ ซื่อสมัยเก่า แต่ว่ามันใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยแหม ซื่อป้านก็ม่วนเด้ ป้านนครินทร์ นครินทร์กิ่งศักดิ์
คนละอัน
อันนั้นมันป้าน
อันนั้นมันงองู
ซื่อมันเท่ๆ ไหม
เอ้า กูได้เป็นผู้ตั้งน่ะ คือบ่เอาโลด ม่วนก็ได้ แต่ว่า แต่ว่าซื่อพ่อใหญ่มันตั้งให้ก็ม่วนอยู่ดอก
แต่ว่าซื่อพ่อใหญ่หาญตั้งก็ม่วนอยู่ พ่อใหญ่หล่อนกับยายของ
พยายามว่าติ แต่ว่าซื่อพ่อใหญ่มันตั้งให้ก็ม่วนอยู่ดอกว่า บักบ้านว่าติ ป้า ฝาย โอ้ ซื่อมันคือ โอ้ ซื่อมันคือใหญ่แท้วะ เออ เป็นแต่ได้เวียกได้งาน เออ เป็นแต่ได้เวียกได้งานอยู่เด้ล่ะ ป้านฝายวะนี่แหม แต่ป้านคันแทนาก็เมื่อยบ่แฮงแล้ว กูเห็นแต่พ่อใหญ่มึงดอกป้านฝายอยู่นา น้ำห้วยแคนลงมาขุดแคนก็มาคาอยู่ฝายนาลาวหั่นเนาะ ยามแล้งปูปลานาน้ำก็บ่อึดกิน ฝายหน่วยนั่นบ่แม่นห้วย ลาวป้านอยู่ 3-4 เดือนพุ้นบ่ กว่าสิแล้ว มีหม่องเดียวเด้ มีหม่องเดียวเด้ ฝายห้วยแคน มีหม่องเดียวนี่ล่ะ ฝายบ้านห้วยแคน คน
บ้านห้วยแคนอยู่ในบ้านดอนแคน
มีหม่องเดียวนี่ล่ะ ฝายบ้านห้วยแคน
<laughs> บ้านดอนแคน
มีหม่องเดียวนี่ล่ะ ฝายบ้านดอนแคน
แต่ว่าซีนนี้จะเป็นซีนที่ 2 คันเอาซีนนั้นเป็นซีนที่ 3 อันเซ็นเซอร์เอาเด้อ เอาคันเอาซีนนั้นเป็นซีนที่ 3 เพราะว่าเขามาให้แล้วทีแล้วก็สิเอาไปกินต้มไก่ครับ อันผู้ใหญ่หันอยู่ข้างนอกกันนะ แม่นบ่
กว่าสิแล้ว มีหม่องเดียวนี่ล่ะ ฝายบ้านดอนแคน คนที่ป้านฝายได้ ห้วย บ่แม่นธรรมดาเด้อ เป็นคนที่มีความพยายาม
ตกมา
ธรรมดาเด้อ เป็นคนที่มีความพยายามเติบ เด้ ฟังแล้วกูก็มักนำลาวอยู่เว้ย ซื่อนี่ บักป้าน บักป้านฝาย ฟังแล้วกูก็ แล้วกูก็มักนำลาวอยู่เว้ย ซื่อ บักป้าน บักป้านฝายว่าติ
บักป้านว่าติ
บักป้านฝายว่าติ
ตกมาปีนี้ ผู้ใหญ่หาญก็จะแม่นหมานคัก มีฮอดโรงเลื่อยโรงงาน ลูกน้องก็จะว่าจักบ้าน ได้หลานก็ได้หลานชายบาดนี้ พ่อใหญ่หล่อนกับยายของแก้วไปทางไหนล่ะนวล ตก ไอ้พ่อครับ คำเจ้านายพุ้นล่ะ เพิ่นจั่งสิมา ตกมาปีนี้ ผู้ใหญ่หาญก็จะแม่นหมานคัก มีฮอดโรงเลื่อยโรงงาน ลูกน้องก็จะว่าจักบ้าน ได้หลานก็ได้
ตกมาปีนี้ผู้ใหญ่หาญก็จะเป็นหมานคัก
ตกมาปีนี้ผู้ใหญ่หาญก็จั่งแม่นหมานคัก ตกมาปีนี้ผู้ใหญ่หาญก็จั่งแม่นหมานคัก มีเทิงโรงเลื่อยโรงไม้ ลูกน้องก็หลายคือหยังนี่
จักบ้านใดเป็นบ้านใด
จักบ้านใดเป็นบ้านใด
ยังบ่ได้หลานชายอีกบาดนี้
ยังมาได้หลานชายอีก
โอ้ คักขนาดเลยเว้ย
โอ้ คักขนาดเลยเว้ย
ไอ้แก้วมีซีนอยู่เนาะ
ลูกน้องก็จะว่าจักบ้าน ได้หลานก็ได้หลานชายบาดนี้
ลาวว่าวันเสาร์สิบ่ว่าง ลาวว่ามื้ออื่น
คันได้หลานสาวแฮ่งสิคักกว่านี้
เอาซีน พวกจืดมีบ่
บ่จืดก็มี วันเสาร์
นัดมันไว้ซะก่อน ไปทางอื่น
เดี๋ยวจะไปเที่ยวกันเด้อวันเสาร์ <laughs> วันว่างขึ้น
ตกมาปีนี้ผู้ใหญ่หานก็จังแม่นหมาน ตกมาปีนี้ผู้ใหญ่หานก็จังแม่นหมานคัก มีเทิงโรงเลื่อยโรงไม้ ลูกน้องก็หลายคือหยังนี่ จักบ้านใดเป็นบ้านใด ยังมาได้หลานชายอีก โอ้คักขนาดเลยเว้ย คักแท้ๆ
แม่หล่อนกับยายของแก้วไปทางไหนล่ะนวลไปอยู่เฮือนพุ่นแล้วอีพ่อคำเจ้านายพุ่นล่ะเพิ่นจังสิมา
เออ ไปทางไหนนวลบ่มากินข้าวพี่บ่นะ
หืม
พ่อกับแม่มึงไปไสล่ะนวลพ่อใหญ่หลอนกับยายกองแก้วนั่นบ่มากินข้าวพี่บ่
พ่อกับแม่มึงไปไสล่ะนวล
พ่อใหญ่จานหลอน
พ่อใหญ่หล่อน
พ่อใหญ่จานหลอนกับยายกองแก้วนั่น
พ่อใหญ่จานหล่อนกับยายกองแก้วหั่นบ่มากินข้าวนำกันอยู่พี่บ่
เออนั่นล่ะ เสริมเพิ่มเติมหมดแล้ว
อืม มันกดบ่คือกัน
เป็นแนวใดคือกดบ่คือกัน คนละโปรแกรมบ่
อืม
ห่วย
บ่คนละแป้น
เออ เปลี่ยนแป้นบ่ เป็นคีย์บอร์ดใหม่แม่นบ่
อืม
โอ้คักขนาดเลยเว้ย พ่อใหญ่จานหล่อนกับยายกองแก้วหั่นบ่มากินข้าวนำกันอยู่พี่บ่ นำกันอยู่พี่บ่
ไปอยู่เฮือนพุ่นแล้วอีพ่อคำเจ้านายพุ่นล่ะเพิ่นจังสิมาโอ้ดีตัวมาเบิ่งมาแย่งมาซุ่มเขา แรงกันพี่ไทยดองกันนั่นพี่นาก็ได้อุ้มหลานดอกแม่นยังบ่นวล โอ้ดีตัวมาเบิ่งมาแย่งมาซุ่มเขาแรงกันพี่ไทยดองกันนั่นพี่นาก็ได้อุ้มหลานดอกแม่นยังบ่นวล
อิหยังก็ฮะ
ลืมลืม
โอ้ดีตัวมาเบิ่งมาแย่งมาซุ่มเขาแรงกันพี่ไทยดองกันนั่น
โอ้ดีตัว เบิ่งมาแยง
โอ้ดีตัว มาเบิ่งมาแย่งมาซุ่มเขาแล้งกันอยู่พี่
ให้ดองกันนั่น
ไทดองกันหั่น
ปีหน้าก็สิบ่ได้อุ้มหลานอยู่บ่
ปีหน้าก็สิบ่ได้อุ้มหลานอยู่บ่นอนวันเนาะ <laughs> เออมันมาแต่อันอิสราเอลแล้วบ่ บักหัวแดงนั่น
เอาบักว่าแดงนี่
<laughs> โอ้หัวแดงนี่บ่โอ้เออคืออยู่สัตว์
นั่นล่ะหัวแดงมีหลายคนหลายเป็นนั่นน่ะจ้ะ ผู้หนึ่งบ่อยู่ผู้หนึ่งก็อยู่อยู่
อายุมีสำรองอยู่
ยังมีสำรองอยู่ ยังมีสำรองใจอยู่
โอ้ดีตัว มาเบิ่งมาแย่งมาซุ่มเขาแล้งกันอยู่พี่ ไทดองกันหั่นปีหน้าก็สิบ่ได้อุ้มหลานอยู่บ่ นอนวันเนาะ
เอ้ยยามใดบ่ล่ะอีพ่อเอ้ยข่อยบ่ทันอยากมีง่ายดอกให้บักลาป้านใหญ่ก่อน เอ้าสุบ่มีสุกับบ่ทันเขาล่ะเนาะจะได้ลูกเขาใหญ่เป็นบ่าวล่ะสุบ่สิมาเลี้ยงลูกน้อยอยู่หั่นบ่สุบ่สิ
เขาบ่มีสุขภาพเขาแล้วเนาะ
เอาคันบ่มีสูก็บ่ทันเขาล่ะเนาะ
บ่แม่น เอ้าคันบ่มีก็ สูนมาขันกันจังได๋วะ เอ้าคันบ่มีสู กับบ่ทันเขาล่ะเนาะจังซี่นะ
เออก็เดี๋ยว
เอาอีกลอง
เอาคันบ่มีสูก็บ่ทันเขาล่ะเนาะ
ลูกเขาละแล่นแล้วมึงสิมาฆ่าเลี้ยงลูกหน่อยจังนี่บ่
ลูกเขาละแล่นล่ะสิมาค้าเลี้ยงลูกน้อยอยู่นี่บ่
บ่แม่นบ่แม่นลูกเขาละแล่นล่ะโตสิมาฆ่านั่นเลี้ยงลูกน้อยอยู่นี่บ่
ลูกเขาละแล่นล่ะโตสิมาค้าเลี้ยงลูกน้อยอยู่นี่บ่
สุบ่สิมาเลี้ยงลูกน้อยอยู่หั่นบ่มันก็สิบ่ทันกินเหือกินแห้งเขาล่ะเว้ย พุ่นน่ะเบิ่งดูมันบิดคิงมันน่ะเดี๋ยวก็ให้อีกบาดนี้
จื้อบ่ได้
มันจะทันกินเหือกินแห้ง
มันสิบ่ทันกินเหือกินแห้งเขาล่ะเว้ย
มันก็บ่ทันกินเหือกินแห้งเขาล่ะเว้ย
มันก็บ่ทันกินเหือกินแห้งเขาล่ะเว้ย
อิหยังต่อไป
ดูมันบิดคิงพุ่น
โอ้น่ะเบิ่งแน่เพิ่นบิดคิงน่ะโอ้ <laughs> จังน้อยก็ให้อีกว่า
ผู้เฒ่าเขาสิว่านี่เด้เอาบิดเอาเนื้อเอาหนังผู้เฒ่าเขาสิว่าจังซี่
อ้าวบิดเอาเนื้ออ้าวบิดเอาเนื้อเอาหนังหลาเอ้ย <laughs> ป้านไฟ
แล้วพ่อใหญ่สาอุ้มขี่ใส่พ่อใหญ่สาบ่
ฮะอิหยังคือฮ้อนๆอุ่น
ขี่ใส่ผู้ใดว่าจะได้บ่เป็นแพงผู้นั้นเด้
ๆทะตอนยอนทะเอาคือฮ้อนอุ่นวืดรถ โอ้ยยาว
ยาวหาดติ
ชาติไปเปิดไฟหมดเลยในโลก สิมีชีวิตจะเทิงหัวเด้อข้างนอกข้างนอก สิมีชีวิตไฟ
เอาสุบ่มีสุกับบ่ทันเขาล่ะเนาะ
ก็บ่ทันเขา
จะได้ลูกเขาใหญ่เป็นบ่าวล่ะสุบ่สิมาเลี้ยงลูกน้อยอยู่หั่นบ่มันก็สิบ่ทันกินเหือกินแห้งเขาล่ะเว้ย
โตสิมา
พุ่นน่ะเบิ่งดูมันบิดคิงมันน่ะเดี๋ยวก็ให้อีกบาดนี้
กินเหือกินแห้งเขาล่ะเว้ย โอ้น่ะ
อยู่เทิงหัวตัวแหม
พู้นน่ะ เบิ่งแน่ เพิ่นบิดคิงน่ะ โอ้ย จักหน่อยก็ไห้อีกว่า <laughs> เอ้า บิดเอาเนื้อเอาหนังหล่าเอ้ย <laughs>
นั่นเด้ โอ้ย อยากได้เด้บาดนี้ เอา พวกเขามาส่องเบิ่งซื่อๆ ดอก
เล็กน้อยไห้บ่ อันนี้ โอ้ย อยากได้เด้บัดนี้
หั้นเด้ซั่น โอ้ย อยากไล่เด้บาดนี้ เอา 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 มาส่องเบิ่งซื่อๆ ดอก <laughs> อันเด้ซั่น โอ้ย อยากไล่เด้บาดนี้ เอา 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 มาส่องเบิ่งซื่อๆ ดอก